วัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ ที่โกนหนวดไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Philips นะครับ เป็น The New Philips Shaver รุ่นปี 2025 คือ 3 รุ่นนี้นะครับ
จะลองสาธิตการโกนให้ดูนะครับว่า จากหนวดเยอะๆแบบเนี้ย และโกนออกไปให้หมดกลายเป็นสไตล์เกาหลีโอป้าเป็นยังไงบ้าง
เสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ เราก็โกนไปประมาณเกือบ4 นาทีอะ แต่จะบอกว่ามันนิ่มมากเลย สามหัวเลยครับ คือผมก็ไว้หนวดมาประมาณเกือบ3 อาทิตย์เพื่อมาโกนให้ดูครั้งนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่โกนแล้วอย่างที่บอกว่าทุกคน เขาก็ทำความสะอาดง่ายมากก็คือแก้แกะไอ้ตรงนั้นมา ปุ๊บเปิดแล้วเราก็เอาไปเททิ้งได้เลย ก็เทเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ ล้างน้ำได้ตัวนี้ป้องกันน้ำระดับ IPX7 นะครับ ก็คือแบบสามารถโกนได้ในห้องน้ำเวลาที่เราอาบน้ำโกนไวไม่บาดผิวครับผม และนี่คือหลังจากที่โกนเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย คือเบื่อการโกนหนวดเพราะว่ามันแบบบางทีมันไม่ได้สนุก happy เท่าไหร่แต่พอมีตัวนี้ขึ้นมาทุกคนผมว่ามันสนุกดีเมื่อกี้ผมโกนแล้วผมรู้สึกมันมาก เวลาโกนที่ถูกต้องนะทุกคนก็คือให้ม้วนๆเป็นวงกลมๆแบบก้นหอยทุกคน กลมอย่างนี้ทุกคน ซึ่งรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ S3882 เนี่ยตัวเนี้ยท็อปที่สุดแล้ว ทั้งหมดมีอยู่ 3 รุ่นนะครับทุกคน ก็จะมี S รุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ S 1880 S 1882 และ S 3882ครับทุกคน ทั้ง 3 ตัวนี้เป็น The New Philips Shaver นะครับ เป็นเครื่องโกนหนวด gen ใหม่ของยี่ห้อ Philips ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ขายดี เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าขายดีเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับโกนไวไม่บาดผิว มาพร้อมกับเทคโนโลยี Skin Guard นะครับ เพื่อลดการระคายเคือง แล้วก็ป้องกันใบมีดสัมผัสกับหน้าโดยตรง คือจะไม่ทำให้เกิดแผลแน่นอน แล้วก็ใบมีดโกนเนี่ย หัวโกนจะมีอิสระแล้วก็มีสามหัวเลยค่อนข้างจะครอบคลุมพื้นที่เลย แล้วก็ใบมีดสแตนเลสเนี่ย ก็คือมีทั้งหมด 27 ใบเลย มีความเร็วประมาณ 3 ล้าน กว่ารอบต่อ 1 นาทีนะทุกคน โคตรเยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโกนใน ห้องน้ำที่เปียกๆในสถานการณ์อย่างเช่นเราเวลาที่เราอาบน้ำอยู่หรือว่าแบบ เราอยู่ในอ่างล้างหน้าจะโกนทั้งใช้ตัว โฟมหรือว่าหน้าจะเปียกอยู่อะไรเงี้ย ตัวนี้มีระบบกันน้ำ IPX7 นะครับทุกคน ก็หายห่วงได้ แล้วก็มีตัวนี้จะมี fast charge ก็คือเป็นการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย 5 นาทีชาร์จปุ๊บแล้วก็เอามาโกนได้เลยประมาณครึ่งชั่วโมง ส่วนตัวอื่นก็เหมือนกัน แล้วก็วิธีการที่จะ ชาร์จนะครับทั้ง 3 ตัวเนี้ยก็จะเป็นลักษณะชาร์จที่หัวแบบนี้ อีกข้างหนึ่งมันจะเป็นหัว USB หัว USB ที่ต่อกับ เนี่ย อาจจะเป็นต่อกับปลั๊กโดยตรงเลยก็ได้ หรือว่าจะมาเสียบกับ power bank ก็ได้ครับ ก็ตัวนี้นะครับ พอชาร์จปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วเวลาที่เราทำความสะอาดนี่ก็จะง่ายมากทุกคนก็คือแบบ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะทุกคน กดปุ่มเดียวเลยไม่มีปุ่มอื่นนะครับ ตัวนี้เป็น metallic นะครับ material เป็น metallic ทำสีแบบเงางามสวยงามมาก ก็เวลาปิดก็แค่นี้เลย แล้วก็ตัวเนี้ย มี3หัวใช่ไหม ก็สามารถที่จะทำความสะอาดก็คือกดตรงนี้แล้วก็เอา เศษที่เป็นขนนะครับ ที่เราโกนไปเมื่อกี้เอาไปเททิ้งล้างน้ำได้เลยเอาน้ำฉีดจืดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วางไว้ได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกว่า ดีไซน์ล้ำอนาคตขนาดนี้ทุกคน ก็ราคาไม่แพงเลยตัวนี้ก็คือแบบหนึ่งใบเทามีทอนเนี่ยส่วนตัวนี้ก็ราคา up ขึ้นมาเป็นอีกเลเวลหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะเหมาะกับเลเวลไหนก็เลือกดูผมปักให้แล้วในตะกร้า ที่สำคัญจะบอกว่า ผู้ชายเนี่ย gadget ที่มีในห้องน้ำก็มีตัวนี้แหละ นึกถึงภาพแฟนเรา ที่เข้ามาในห้องน้ำบ้านเราแล้วเจอ product ก็คือผลิตภัณฑ์ที่แบบมันล้ำยุคขนาดนี้เขาก็จะเกิดความรู้สึกประทับใจในรสนิยมเราว่าเราเป็นคนแบบ ฉลาด smart และแบบดูดีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้แบบมีดโกนสมัยโบราณแล้ว อย่างหนึ่งคือมันทำให้เราโกนเกลี้ยงเกลารวดเร็วไม่เป็นแผล ไม่ถูกบาด แล้วก็ใช้ได้นานตัวนี้นะครับ มีรับประกันจาก Philips เนี่ยให้ยาวนานถึง 2 ปีเลยถ้าตัวไหนเสียก็คือจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ถ้าไงสนใจก็ผมปักให้นะในตะกร้าทั้ง 3 ตัวนะครับ หรือถ้าใครสนใจ ก็ไปสอบถามในไลฟ์สดก็ได้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดปุ๊บแล้วมันก็จะมีตัวส่วนลดที่มากกว่าในเวลาที่เราซื้อใน ตะกร้านี้นะครับ ถ้าไงวันนี้ก็ นำเสนอแค่นี้ทุกคน The New Philips Shaver โกนไวไม่บาดผิวครับ